สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยวมื้อนี้ก็พามาย่างเลาะตลาดนัดไทย-ลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันค่ะพี่น้อง ข้าวเกรียบปากหม้อฮ้อนๆเลยค่ะ กล่องจักบาทคะ
สามสิบบาทจ้า
อ๋อ ข้าวเกรียบปากหม้อกล่องละสามสิบจ้า ใส่ไข่สี่สิบค่ะฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้อง ปากหม้อฮ้อนๆเลยค่ะ ใส่หมู กล่องละสามสิบบาทจ้า กล่องละสามสิบบาทค่ะ กล่องใหญ่ๆเลยค่ะ บรรยากาศข้างในกันค่ะ ร้านขายเนื้อค่ะพี่น้อง เนื้อหมู เนื้อวัวงามๆเลยค่ะ เนื้อวัวงามๆเลยจ้า
คนหลายๆอีหล่ะเมาอะนอนค่ะเมาค่ะ
เออตั้งแต่เพื่อนบักใต้ไปเลย
บาทนะคะแวะก่อนจ้า
อืมหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้อาหารป่า ปลารสค่ะ ปลารสปลาขาวพี่น้อง ร้านนี้ขายหมูค่ะ หมูสดๆเลยจ้ะ
โลได้แต่สามร้อยหกสิบของใหญ่สองร้อยสี่สิบ
บรรยากาศตอนเช้าจ้า ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง
อร่อยค่ะเอ็นหมู
เอามารวมกันเลยเด้อแล้วก็
ครับนะครับ
ผักสดๆเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าจ้า ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมจ้าพี่น้อง พี่น้องเอาของมาขายหลายค่ะพี่น้อง พริกบักเขือกะหล่ำค่ะ
บ่ได้ลงไปเบิ่งบ่ได้ลงไปเบิ่งแล้วมันตาย
สองจานเท่าไหร่ก็ ร้อยสี่สิบป่ะ
อืมปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกเป็นถุงเลยค่ะ เป็นโตเป็นกิโลก็มีจ้า กุ้งเต้นค่ะอันละเก้าบาท อืมผักหวานพี่น้อง
สามร้อย
ผักหวานงามๆเลยค่ะ
สามร้อยแปดสิบเนาะ ไปเลยมาตรงมา
เอาอย่างนี้ล่ะ
กุ้งเต้น แมงจีหล่อนางจักจั่นพี่น้อง เห็ดบดกับผักหวานค่ะ ขายจังไหนคะกล่องจักบาท อ๋อกล่องละห้าสิบ เห็ดขาวกับผักหวานก็กล่องละห้าสิบค่ะพี่น้อง เป็นล้วนก็มีล้วนก็ห้าสิบบาทจ้างามๆเลยค่ะ ผักหวานก็ออกแล้วค่ะพี่น้อง กล่องละห้าสิบบาท ผำก็มีจ้า
ไหนคะมาซื้อกบแล้วจ้า
กบค่ะ กบเป็นๆ
กบจ้ากบจ้า
เฮ็ดแล้วเรียบร้อย อันนี้กล่องละห้าสิบบาท เป็นจานจานละร้อยค่ะ เป็นเป็นตัวใหญ่ๆเลยจ้า กบสดๆ
อากะครัวเด้อจ้าสดจ้า
ในถุงก็มี ถุงก็ถุงละร้อย โอ้ยไข่ปลาพี่น้อง ไข่ปลางามๆเลยค่ะ ปลายอน ปลายอนก็ยังมีขายอยู่ค่ะ โลจักบาทแม่ปลายอน ปลายอนโลละร้อยหกสิบ ปลายอนปลาแม่น้ำโขงค่ะ อันนี้ปลาอย่างแม่ปลาค่ะ โอ้ปลาแก้วขายจังไหนคะ โอ้ปลาแก้วโลละเจ็ดสิบโอ้น้ำมันขึ้นเนาะ ปลาแก้วโลละเจ็ดสิบโอ้ค่ะ ปลาแก้วค่ะปลาแก้วงามๆโลละเจ็ดสิบบาทจ้า ปลาเพาะค่ะ เป็นตอนก็มีจ้ะอืมกบเป็นๆพี่น้อง อยู่ในของเลย ของละร้อยจ้ะหน่อไม้ไล่ค่ะ หน่อไม้ไล่เฮ็ด ของละห้าสิบบาทพี่น้องถูกๆค่ะ อาหารบ้านเฮา
ลงน้ำกันเลยจ้ะจ้าอะไรคะนั่งหลาลูก
กบกบหลายขนาดเลยค่ะพี่น้องช่วงนี้
อ๋อยัดไส้แล้วเหรอยายค่ะยัดไส้ทรงเครื่องค่ะอร่อยแซ่บค่ะบ่แซ่บมานี่ค่ะจ้ะมานี่เลยค่ะ
ผักสดๆเลยจ้า อยู่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมจ้า
ประกาศให้เนเด้อมาถ่ายเนี่ย
ค่ะ
ประกาศให้เขามาซื้อเนี่ย
ได้ค่ะแม่
หอยเด้อหอยเด้อบัดนี้บ่ต้องหอยบัดนี้
อืมบักพริกค่ะ
มันตีน
อืมปู ปูเป็นๆเลยค่ะ ถุงจักบาทนะแม่
ถุงละสี่สิบบาท
โอ้ ถุงละสี่สิบบาทค่ะ ปูค่ะ หวายค่ะอ่อนค่ะพี่น้อง อืมกบเป็นๆเลยค่ะ แมงจีหล่อค่ะ จานจักบาทค่ะแมงจีหล่อนี่
ร้อยสามสิบร้อยตัว
โอ้ ร้อยโตร้อยสามสิบแมงจีหล่อค่ะ
ร้อยโตร้อยสามสิบบาท
ร้อยโตร้อยสามสิบ
ร้อยตัวจานละร้อย
ร้อยโตร้อยสามสิบ
เอออันตัวเป็นละร้อยห้าสิบตัวถ้าไม่ได้ตายอันนี้ก็ดีแต่ว่านกแบบนี้นี่นี่
จ้ะ
อ๋อฮอนอกมาครับครับยามมันเน่าแม่นอีหลีเก็บมาสีซื้อมาให้
ใส่แล้วเนาะ
อืมเห็ดปวกค่ะกล่องจักบาทค่ะเห็ดปวก อืมกล่องละสามสิบสองกล่องห้าสิบค่ะ เห็ดปวก สดๆใหม่ๆเลยค่ะ
เรามาถ่ายตอนหาว่าขายหอยให้ค่ะ
ซื้ออยู่อันร้านควันเบิ่งก็มี
อืมกระเทียมเห็ดฟางสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้อง กล่องจักบาทคะ อ๋อ สตรอเบอรี่กล่องละสี่สิบจ้างามๆค่ะ เอามาจากฝั่งนั่นบ่คะ <laughs> กล่องละสี่สิบบาท เห็ดฟางค่ะ บรรยากาศตอนเช้าจ้า ตลาดนัดไทยลาวค่ะ หน่อไม้ไล่ค่ะ จีหล่อจ้า อืมกบนา ขายจังไหนคะนี่ ฮะ อ๋อร้อยละสี่สิบอ๋อ กบนาเป็นๆเลยค่ะ อืมของป่าค่ะพี่น้อง
มีกูอย่างกูแนว
อืมหอยเชอรี่ จานจักบาทนี่แม่ ห้าสิบบาท
อันนี้มันเนื้อจาน
อืมจานละห้าสิบบาทค่ะ เป็นๆเลยจ้ะ หมักพริกค่ะ ผักสดๆเลยค่ะ ผักสดๆผักบ้านเฮาจ้า ผักธรรมชาติ ปลาแม่น้ำโขงค่ะพี่น้อง
ปลาด้วยค่ะเด้อ
ค่ะ อันนี้ปลาอย่างคะ
ปลาปากค่ะปลาปากคำค่ะ
โอ้ปลาปากคำโลจักบาทแม่ โลละร้อย อ๋อ โลละร้อย ปลาปาก ปลาธรรมชาติปลาแม่น้ำโขงค่ะพี่น้อง ปลาปากคำกิโลละร้อยค่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ
ปลาย้อนนะคะเด้
อืม อันเนี้ยแม่
อันนี้ปลายาง
โลจักบาทคะ
ท่อกัน
อ๋อ ปลายางกะโลละร้อย ปลาย้อนก็มีจ้า กล่องละห้าสิบบาท
ของไหนหน่อยนี่ อันปลากดนี่จักบาท
ปลาย้อน ปลายาง
ปลายางค่ะ
ปลายาง
ปลายางค่ะ
กิโลละร้อยค่ะ ปลาแม่น้ำโขงสดๆเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันได้เด้อจ้า
ซื้อได้ปลากดตัวปลากด ปลาดีมันแซ่บเลยอะแซ่บคล้ายๆกับปลากดนั่นล่ะ
ลอกปลาคอ
กิโลละร้อยสดๆเนาะแม่เนาะ ปลาแม่น้ำโขงใหม่ๆค่ะ
โลละร้อย
อันนี้ปลาธรรมชาติบ่
ธรรมชาติเลยค่ะ
ปลาย้อนอันนี้มัน
ปลาย้อนอันนี้นะคน
หมักถั่วผักสดค่ะ ผักสดๆเลยจ้า
เอาฝากไปให้มันเนี่ย เอาก็เลยสิบกละ
สีเพียงแม่ขอค่ะ
หาพาวได้ไล่
ว่านี่แหละพังเบิ่งนี่แหละอันนี้ก็ดีทำเงินน่ะมันสิบ่มันบ่ตกเหียเสียหายเพิ่นได้ทุกคนน่ะมันสิไปฮอดเขาหรือบ่
อืมปลาเพาะโลละเก้าสิบ อืมกล่องละสามบาทจ้า ไข่ปลาก็มี เห็ดบดค่ะพี่น้องเห็ดบดกล่องละห้าสิบบาทใหญ่ๆเลยค่ะ บดใหญ่ๆงามๆเลยจ้า
ก็ได้
ปลาแก้ว
ปลาไอ้ปลายังก็
เป็นโลเจ้าขายโลนึง
มันบ่มีครับมีเท่านี้ครับ
อืมปลาแก้วกล่องละกล่องละสามบาท
เอาจะห้าสิบบาทบ่
เอาเพชรสมปลาน้อยเนาะกล่องละสามบาทสามกล่องห้าสิบค่ะพี่น้องสามกล่องห้าสิบใหม่ๆงามๆเลยค่ะปลาแก้ว
หลายครับเอาไปนี่แล้วป่ะครับสามสองร้อยหลายบาทครับแม่จ๋าหลายบาท
แมงแคงจ้า อืมปลาในพี่น้อง ปลาในโลจักบาทคะนี่
โลเจ็ดสิบจ้ะ
อ๋อปลาในโลเจ็ดสิบค่ะพี่น้อง ปลาในไข่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเจ็ดสิบบาท ดอกกระเจียวจ้า ต่อ
โอ้ตัวเลยต่ออย่างต่อคุ้มบ่นี่
แม่นจ้ะ
ต่อหัวเสือจ้ะพี่น้อง
สี่ร้อยห้าสิบ
ต่อหัวเสือจ้า เป็นเป็นตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง ต่อหัวเสือขายจังไหนอะคะนี่
เจ็ดร้อยห้าสิบโลหนึ่งจ้ะ
เจ็ดร้อยตัวละเจ็ดร้อยโลละเจ็ดร้อยห้าสิบจ้า ต่อหัวเสือค่ะงามๆตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง
มาก่อนสิบบาทได้ไหม มาสิบบาทก่อนเลย
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ต่อหัวเสือค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบจ้า หลายขนาดเลยค่ะพี่น้อง อืมปลาโรดก็มีค่ะ ไข่กล่องจังไหนคะนี่ อ๋อปลาโรดกล่องละร้อยค่ะ ตัวใหญ่ๆแล้วค่ะ ปลาโรด มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้เลยจ้า ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ ตลาดนัดจะมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสค่ะพี่น้อง ปลาแม่น้ำโขงค่ะ อันนี้ปลาอย่างคะเนี่ย โอ้ปลาขาวกล่องเท่าไหร่คะ กล่องละเก้าสิบห้าบาท อ๋อ ปลาขาวกล่องละเก้าสิบห้าบาทค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาหัว เอาหยังออกให้เรียบร้อย อันนี้ปลาคอน้อยแม่นบ่ อ๋อ กล่องจักบาทอ่ะ เก้าบาท อ๋อเก้าบาทสามกล่องห้าสิบค่ะปลาคอน้อย อืม มีอยู่สามกล่องค่ะ ห้าสิบบาท จ้าตอนเช้าจ้า ปู อันนี้ปูแดงหรือปูนาคะ
ปูแดง
โอ้ปูแดง อ๋อโลจักบาทคะปูแดง อ๋อปู ปูแดงโลละร้อยค่ะพี่น้อง
เฮ้ยห้ามจับนะห้ามจับนะ
ปูแดง ปูแดงเป็นๆเลยค่ะโลละร้อยจ้า บรรยากาศตอนเช้าค่ะ
เมี่ยงสุกเมี่ยงดิบ
ไกลขนาด ผมว่า
นี่เป็นจังหวัดลูก
เขายังขอบ
พี่น้องเขาก็มาซื้อของหลายขนาดเลยค่ะมื้อนี้ ของขายก็หลายจ้า อืมไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านเป็นๆไก่บ้านสดๆเลยค่ะพี่น้อง
ย่าวัวช่วยให้หากูอยู่นอกวันนี้กูบ้า
อืมกบค่ะ กบสดๆเป็นๆเลยค่ะ ปลาไหลก็มีจ้า กบแห้งก็มี ปลาเป็นจานเลยค่ะ จานจักบาทนะคะแม่
อันนี้แหละสี่สิบบาท อันนี้ห้าสิบอันนี้ก็ห้าสิบอันนี้ละสามบาท
สี่สิบห้าสิบ อันนี้ห้าสิบบาท
สี่สิบก็ได้เนี่ย
อืมถึกๆเนาะค่ะปลาแม่น้ำโขงจ้า สดๆ ใส่ขีดเรียบร้อย บรรยากาศตอนเช้าจ้า ตลาดนัดไทยลาวค่ะอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมจ้า อืมขายจังไหนคะปลานาง โลละสองร้อยแปดสิบปลานางจ้า โลละสองร้อยแปดสิบค่ะ เป็นๆเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง ปลาแม่น้ำโขงจ้ะปลานางโลละสองร้อยแปดสิบจ้า มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้ค่ะ ปลานางปลาแม่น้ำโขงกิโลละสองร้อยแปดสิบบาทจ้า จานละร้อยค่ะ ปลาแคปลาโจกค่ะ ปลาโจกขายโลจักบาท อ๋อ ปลาโจกร้อยสี่สิบค่ะ แล้วปลาแขนะ อ๋อ ปลาโจกร้อยสี่สิบปลาแขสองร้อยค่ะ มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้จ้ะ อยู่ตลาดนัดไทยลาวค่ะ
คูณสิบโล
ปู อันนี้ปูแดงบ่คะ
โดย
อ๋อ ปูแดงโลจักบาทคะ
โลละเก้าสิบบาท
อ๋อ ปูแดงอันนี้โลละเก้าสิบจ้า ปูแดงตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง เก้าสิบบาท มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้ค่ะ อยู่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะวันนี้ก็คนหลายขนาดเลยค่ะพี่น้อง ตลาดนัดจะมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสจ้า